คดีนี้ไปดูสามีไปรับภรรยาดูเหมือนปกติแต่ไม่ปกติยาวเลย
นะครับร้อยตำรวจโทสานิตวงศา รองสารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจ ภูธรคลองคอยให้โทรให้แฟนมารับซื้อของมาเยอะ
โอ้ยโทรทำไมนักหนาวะ
นายคนนี้อาบน้ำเพิ่งเสร็จครับเมียก็โทรเร่งให้ออกไปรับอยู่เนี่ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล โทรตั้งนานแล้วเพิ่งจะมารับสายรีบมารับฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเร็วๆด้วยเข้าใจไหมเนี่ยเร็วๆ
โอ้โห มนุษย์เมีย
เออรีบอยู่เนี่ยรีบแล้วรอก่อนเออ
เอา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 รีบรีบรีบเอาเอาเร็ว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 
เฮ้ยกางเกงในไปไหนวะ
หาเก่งไหน
เฮ้ยกางเกงในตัวเก่งไปไหนวะเนี่ย
ตัวเก่งด้วย
เอ้าเฮ้ย
ยังไงยังไง
โอ้ยใครมาทิ้งถังขยะวะเนี่ยตัวโปรดเลยนะเนี่ย
โอ้โหตัวโปรดซะด้วย
เฮ้ย
เอาเอาเอา
อุ้ยเป้าขาดแค่นี้เองใส่ได้สบาย
โอ้โหกางเกงเป้าขาดรูมันเริ่มเลยเก็บอะไรต่อมีอะไรไม่มิดเลยก็ขาดซะเยอะโอ้ดูดูแล้วไม่เป็นไรเราเรานั่งรถไปขับรถไป
ตัวโปรดซะด้วย
มามันทั้งอย่างนั้น
ได้ทำไมช้าอย่างนี้เนี่ย
บ่นอยู่นั่นแหละไปเถอะ อะไร
ก็แกดูสิเนี่ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้าโอ้ยตกใจตกใจเออเป็นใครก็ตกใจมาสภาพนี้ได้ไงเรา
ทำไมมันขาดอ่ะ
ก็กางเกงตัวเนี้ยฉันซักมันขาดฉันก็เลยเอาไปทิ้งขยะแล้วแกเอามาใส่ทำไมเนี่ย
ก็เห็นมันขาดนิดเดียวแล้วมันตัวโปรดมันใส่สบายอ่ะนะไม่เป็นไรหรอกไป
โอ๊ย เออไปไปไปเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เออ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 กลับกลับกลับเดี๋ยวเดียวก็ถึงบ้านแล้วเออเออทั้งนั้น เอาเอารถดับ
เอ้า
อะไรอีกเนี่ย
รถเป็นอะไรเนี่ย
น้ำมันหมด
โอ๊ย
ให้มันได้อย่างนั้นโอ้ยอุปสรรคมันเยอะกว่าวันเนี้ย
แต่ทำไมแกไม่รู้จักดูและทีนี้จะทำยังไง
เอ้าก็ลงไปเข็นไง
ใครเข็น
ก็แกไง
ฉันเนี่ยนะ
เออแล้วจะให้ฉันลงไปเข็นแบบนี้เหรอ
จุกรูเออไม่ต้องไม่ต้อง
อุ้ย เออ
ลงไปเถอะเจ๊ให้ผัวเจ๊ลงเนี่ยทุเรศเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอ่ะอุ้ยทุเรศน่าเกลียด ฉันไม่เข็นเอง
เออเออเออ ไปเจ๊เข็น
หัวบ้าใส่กางเกงขาดมาได้โอ๊ย
อ้าวตำรวจมาว่ะ
เอาคุณ รถเป็นไรครับ
อ๋อน้ำมันหมดค่ะ
อ๋อน้ำมันหมดแล้วใครขับครับเนี่ย
สามีค่ะ
อ้าว แล้วทำไมสามีคุณไม่ลงมาเข็นให้คุณเข็นได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะฉันเข็นเองได้ค่ะฉันเข็นเอง
ก็มันออกจากรถไม่ได้ออกมาก็อนาจารนะเด้
โอ้ยไม่ได้ทำไม่ถูกทำไม่ถูก นะเขาเนี่ยต้องลงมาเข็นไม่ใช่ให้คุณเข็นเดี๋ยวผมขอคุยหน่อย
เฮ้ยอย่าเลยอย่าเลยอย่า
คุณคุณ
เออ มีปัญหาอะไรเหรอครับคุณตำรวจ
ทำไมคุณไม่ลงมาเข็นคุณปล่อยให้ภรรยาคุณเข็นได้ไงเนี่ย
เออพอดีผมมีปัญหานิดหน่อยครับ
เฮ้ยปัญหาอะไรลงมาคุยก่อน
ลงไม่ได
ลงล้งไม่ได้ครับ
ลงมาก่อนลงมาก่อน
ลงไม่ได้จริงๆครับ
เอออย่าให้ลงเลยจริงๆนะ
เอามีพิรุธแล้วมีพิรุธแล้วลงมาเลย
เออเออคุณตำรวจคะคือคือแบบแบบว่า
ไม่ต้องพูดแล้วลงมา
เรื่องใหญ่แล้ว
บอกให้ลงมาลงมาเลยยกมือขึ้นช้าๆยกมือยกมือ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อย่าอย่า
ยกมือเฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้
เป้าขาดไงคะ
ก็ผมบอกว่าผมลงไม่ได้
โอ้ย
แกนี่น่าเกลียดจริงๆเลยปิดสิปิด
เออให้มันขึ้นไปเถอะอย่าไปคุยกับมันเลยคืนให้มันเล่าแต่ยาวแน่เลยตอนเนี้ยให้มันขึ้นรถไปก่อนไหมทุเลศว่ะ
พอดีน้ำมันมันหมดก็เลยให้ให้เข็นไปปากซอยเพื่อจะไปซื้อ น้ำมันแฟนเนี่ย ที่ไม่ยอมลงรถเพราะอะไรใส่กางเกงเห็นหมดอะไม่ใส่กางเกงลงกางเกงใน <laughs> สายตรวจก็เลยมาตรวจสอบแล้วเป็นเหตุเข้าใจผิดนึกว่าเข็นทำไมทำไมผู้หญิงเข็นผู้ชายทำไมไม่เข็นก็เลยสายตรวจก็เลยไปซื้อน้ำมันมาเติมให้
คุณตำรวจจับข้อหาอะไรดี ข้อหาสภาพกางเกงไม่พร้อมใช้งานทำให้ทุเรศได้ไหม
ขอขอบคุณร้อยตำรวจโทสานิตมูลสารรองสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.คลองข่อยเจ้าของเรื่องกางเกงเป้าขาด